สมกับที่ได้ชื่อว่าเป็นประเทศขอทานอีหลีเนาะ ล่าสุดฮุนมาเน็ตนะได้ออกมาบอกว่าถ้าไทยจะเฮ็ดฮั้วกั้นชายแดนขึ้นมาระหว่างไทยกัมพูชานะไทยต้องจ้างนะแรงงานกัมพูชาให้มื้อละ ห้าร้อยสี่สิบบาท อืม มโนมนาสำคัญตัวเองผิดไปโพดโพมักโมมักแตง สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและอยู่ต่างประเทศ และก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเปิดสุคู่สุขคนนะ ข่าวออกมาว่าทางประเทศกัมพูชาหันเนาะได้ออกมาเรียกร้องหันให้ไทยหัน จ้างค่าแรงคนกัมพูชาหันนะมื้อละห้าร้อยสี่สิบบาท ถ้าเกิดว่าอยากเฮ็ดฮั้วกั้นขึ้นมาเนาะ กั้นระหว่างชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งก็ได้มีพระราชโองการออกมาจากพระเจ้าอยู่หัวนะรอสิบแล้วล่ะนะ ว่าให้เฮ็ดฮั้วสร้างนะขึ้นมาเนาะ เออนะ ผู้นำกัมพูชามันก็ว่า ข้อเจตาเสียนะ จ้างค่าแรงคนประเทศค่อยมื้อละห้าร้อย สี่สิบตาจิบัว สำคัญตัวเองผิดไปนะ คนไทยแท้ๆเขายังบ่ทันได้ฮอดห้าร้อยสี่สิบบาทบางคนนะ คนลาวไปเฮ็ดเวียกในประเทศไทยก็ยังบ่ได้นะขนาดคนลาวอยู่สงบเสงี่ยมได้นะ อันนี้เฮียข้องอะเฮียข้องเอา แต่ว่าเป็นผู้นำประเทศเขมรแต่บ่มีปัญญาจ้างเขมรในประเทศตัวเองให้ได้คือกับประเทศไทยมื้อละ อันห้าร้อย สี่สิบบาท อ่ะค่าแรงขั้นต่ำอยู่ประเทศไทยเดี๋ยวนี้ก็บ่ต่ำกว่าสี่ร้อยแล้วเนาะ ฮุนมาเน็ตยังบ่มีปัญญาจ้างคือกับไทยซ้ำอันนี้ จะมีอย่างห้องให้คนนั่นเป็นคือคนนี้อันให้ได้ดังใจเป็นไปบ่ได้หรอกอีกอย่างหนึ่งเจ้าบ่แม่นนายกทางฝั่งไทยนะนายกเขมรนะ มีปัญญาเฮ็ดจ้างคนในประเทศของตัวเองให้อยู่ในประเทศของตัวเองให้ได้ก่อนนะจังไปเรียกร้องให้ชาติอื่นนั้น อันเฮ็ดจังซั่นจังซี่นะ สำคัญโตผิดของแท้ละนี่เขาว่านะ เฮ็ดชายแดน ปิดกั้นฮั้วขึ้นมามันก็ดีแล้วมันแก้ไขปัญหาได้หลายอย่างนะหนึ่งมาการลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมาย สองมาค้าขายเถื่อนก็ได้ ลดลง สามมานี่ บ่บังหน้ากันกับปิดประตูใส่กันโลดนะสบายใจอยู่ไผอยู่มันจบข่าวไปเท่านั้นแหละนะ <laughs> จะเฮ็ดจังใดนะ จะมาปั้นยุคเสื้อว่ายุคนี้นะค่อยเสื้อว่ายุคนี้นะยุคที่เขาบ่ปั้นหน้าใส่กันไหนนะ ยุคที่เขาเปิดอกเปิดใจแบบ บ่ต้องลงต้อแหลแสดง มักแนวใดก็เปิดใส่กันแบบนั้นโลดนะทุกมื้อในยุคมันเป็นแบบนั้นนะ บ่มักกันละสิมานั่งปั้นหน้าเอออแบบว่ามโนมนอมแบบคือสมัยตะกี้มันเมิดแล้วนะ บ่มักกันเขาปิดประตูเฮือนใส่กันโลดเดี๋ยวนี้นะ <laughs> คิดเห็น อดีตผ่านมาที่ทางกัมพูชาเฮ็ดกับทางฝั่งไทยแม่นะ เมื่อก่อนนั้น อันอดีตนายกกันพ่อของฮุนมาเน็ตนี่กันนะฮุนเซนหันออกมาบอกว่าให้ปิดไปโลดเพิ่นว่านะ ปิดจากร้อยปีห้าร้อยปีนะ มื้อนี้ลูกก็ออกมาบอกว่าโอ้นะ ถ้าจะเฮ็ดหัวกั้นได้แท้ก็ให้จ่ายค่าแฮงมื้อละห้าร้อยสี่สิบบาทให้กับแรงงานฝั่งเขมรฝั่งกัมพูชา ทุละ <laughs> ทุละยังกุ้งการยังนะ ฮุนมาเน็ตยังบ่มีปัญญาจ้างคนในประเทศตัวเองซ้ำนั่นแล้วจะมาบอกให้คนอื่นไปจ้างนะอืมนะขนาดคนประเทศเขาบางคนยังบ่ได้ห้าร้อยสี่สิบบาท ถ้าอยากได้แบบนั้นก็พูดละจ้างเขาเองตัวว่าฮุนมาเน็ตนะ จิยากหยังจิมาเฮียข้องผู้นั้นเฮ็ดผู้นี้เฮ็ดหยังนะเฮ็ดเองแล้วนะนะ เป็นผู้นำประเทศเขาบ่แม่นตินะก็เฮ็ดให้ประชาชนตัวเองแล้วแม่นะ จะไปเฮียข้องให้ ไทยเขา จ้างห้าร้อยสี่สิบให้หยังนะ ไทยเขาก็ รับคน ต่างด้าวแรงงานทางฝั่งเขมรเข้ามาเฮ็ดเวียกก็ถือว่าบุญโขแหละเชื่อบ่นะ แค่เขาจ้างงานหันก็คือว่าบุญโขแล้วเมื่อนึงหันได้เท่าไหร่แล้วนะเมื่อนึงก็ได้สี่ร้อยอัพขึ้นไปแล้วนะบางคนหันเฮ็ดโอทีขึ้นมาก็เอออาจจะได้หลายกว่านั้นอยู่นะ ไทยเขารับภาระหลายแล้วนะทุกมื้อนี่นะนะ ภาระนี่จักมาจากทางใดบุนะจากคนนอกประเทศแน่นะ จะไม่เฮียข้องอย่างกระดักกระดออยากได้อย่างกะ เฮ็ดเองเฮ็ดให้เขาสันตัวนะถ้าเกิดว่าไอ้ฮุนมาเน็ตนี่นะจ้างงานของ คนในประเทศตัวเองหันอยู่ในประเทศของตัวเองประเทศเขมรก็สิได้ มีแรงงานเฮ็ดเวียกได้ แต่เบิ่งแล้วคือจิบ่มีดอกบ่มีปัญญาและบ่มีความสามารถพอที่ไปจ้างคนในประเทศตัวตัวเองดอกนะ แล้วจิมาให้คนอื่นจ้าง ในระดับนี้นะเฟ้อเจ้อเฟ้อฝันนะ เดี๋ยวเขาก็สิหาว่าเขมรสร้างกรุงเทพมหานคร <laughs> เดี๋ยวพอเขาจ้างนะพอเขาจ้างมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเดี๋ยวก็สิหาว่า เป็นคนมาสร้างประเทศเขานะ เฮ็ดจังใดเนาะมันเป็นกันทั้งพ่อทั้งลูกนะ มันจะเฮ็ดให้ผู้นำหันเบิดความน่าเชื่อถือต่อประเทศเพื่อนบ้านได้นะมันจะความน่าเชื่อถือมันจะลดลงนะเพราะมันอย่างในสิ่งที่เจ้าเฮ็ดบ่ได้แล้วเจ้าจะมาเรียกร้องให้ผู้นั้นผู้นี้เฮ็ดแทนเจ้าเฮ็ดให้เจ้าเป็นไปบ่ได้นะใหญ่ๆเบิดแล้วนะขนาดขึ้นชื่อว่าเป็นถึงผู้นำนี่คือต้องมีความคิดและความฉลาดความสามารถหลายกว่านี้นะถ้าเฮ็ดบ่ได้ก็พูดละให้คนอื่นสามารถเฮ็ดได้หันขึ้นมาเฮ็ดนะเบิ่งไทยเป็นตัวอย่างหั่นอันใดเฮ็ดบ่ได้เขาก็เอาผู้ใหม่ขึ้นมาเฮ็ดนะนี่สิเป็นนั่งกอดคอกอดเข้าให้ประเทศตัวเองล่มจมให้ประชาชนตัวเองลำบากให้หยังนะลำบากยังบ่พอนี่ยังไปสร้างความรำคาญวุ่นวายให้กับประเทศอื่นเขาคำว่าเพื่อนบ้านนี่มันก็สิลดลงลดน้อยลงก็สิได้เป็นอีป้าข้างบ้านเลยบัดนะ <laughs> ป้าข้างบ้านลุงข้างบ้านแทนได้จากคนที่ว่าเป็นเพื่อนบ้านกันนะ <laughs> เฮ็ดฮั้วกั้นขึ้นมาหันเขาก็บ่ได้ใช้เงินเขมรเด้ล่ะนะเขาใช้เงินภาษีประชาชนของคนไทยทุกคนเฮ็ดนะเขมรบ่ได้ออกเงินช่วยเขาพอกีบจะมีเรียกร้องหยังนะถ้ามีส่วนร่วมออกเงินกับเขาพอฮู้ว่าเนี่ยนะพอเขาจะได้มีเซตเซี่ยวยกขึ้นมาพิจารณานะแต่อันนี้บ่ได้มีสั่งเนาะการที่เอาคนเขมรเข้ามาจ้างเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ในประเทศไทยก็คือว่าช่วยเขมรหลายเติบแล้วนะยังจะไปเรียกร้องนั่นเรียกร้องนี่นะเรียกร้องไปก็บ่ได้หยังดอก